สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับทางเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews แล้วก็ YouTube Kampeenews เรามีเรื่องราวของวัตถุมงคลทั้งเก่าและใหม่มาพูดคุยในรายการนะครับ ช่วงเปิดหัวตอนแรกทุกครั้งของคลิปเราจะนำเรื่องราวของวัตถุมงคลเก่าเหรียญดังมาพูดคุยกันในรายการก่อนตามคำขอนะครับวันนี้ผมเตรียมวัตถุมงคล หลวงพ่อฮั้วนะครับหรือหลวงพ่อฮั้วแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองราชบุรีเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับว่าประวัติความเป็นมาวัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมมีอะไรกันบ้างไปดูรูปประกอบเลยนะครับนะ เนี่ยครับ นี่คือพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจังหวัดราชบุรีพระครูอาจาระ โสพลหลวงพ่อฮั้วหรือหลวงพ่อฮั้ว บุญยสิริ วัดกลางวังเย็นตำบลวังเย็นราชบุรีนะครับวัดกลางวังเย็นเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งของจังหวัดราชบุรีต่อมาได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพ.ศ. 2445 พระครูอาจาระโสพล ฮั้วบุญณสิริเป็นเจ้าอาวาสลำดับที่5ของวัดกลางวังเย็น ประวัติของท่านสืบค้นได้ไม่ค่อยละเอียดนัก ทราบแต่เพียงว่าท่านเกิดที่บ้านหัวนาครามตำบลวังเย็นอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี ในสมัยเด็กพออายุได้13ปีท่านก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรศึกษาเล่าเรียนวิชาต่างๆจนกระทั่งอายุได้15ปีเศษ ท่านจึงลาสิกขาบทเพื่อมาช่วยบิดามารดาค้าขาย ต่อมาเมื่ออายุครบบวชจึงได้อุปสมบทณวัดกลางวังเย็นส่วนพระอุปัชฌาย์และพระกรรมวาจาจารย์พระอนุศาสนาจารย์นั้น ไม่สามารถสืบค้นได้ หลวงพ่อฮั้วท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดกลางวังเย็นเรื่อยมาจนกระทั่งปีพ.ศ. 2443 ท่านก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดพระอุปัชฌาย์และเป็นเจ้าคณะแขวงหัวโพจังหวัดราชบุรีตามลำดับ หลวงพ่อฮั้วท่านปกครองดูแลวัดด้วยความวิริยะอุตสาหะทุ่มเทแรงกายแรงใจจนวัดกลางวังเย็นเจริญรุ่งเรืองมากในยุคนั้น หลวงพ่อฮั้วท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีจริยาวัดที่งดงาม ท่านเป็นพระที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาจิตอุทิศเวลาให้กับพระศาสนาอย่างแท้จริง ท่านเป็นเจ้าอาวาสดูแลวัดกลางวังเย็นมาตลอด จนกระทั่งถึงวันที่ 10 เมษายน พ.ศ.
2466 สิริอายุ 51 ปีพรรษา 30 หลวงพ่อฮั้วก็มรณภาพด้วยอาการสงบท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจแก่บรรดาญาติโยมและศิษยานุศิษย์เป็นอย่างมาก หลวงพ่อฮั้วท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวบ้านในละแวกนั้นให้ความเคารพนับถือมาก ชาวบ้านแถวนั้นมีเรื่องเดือดร้อนใจหรือมีเรื่องโดนคุณไสยมนต์ดำหรือการกระทำจากพวกอวิชชา หรือบางท่านมีโรคภัยไข้เจ็บที่มาเบียดเบียนก็ต้องเข้าไปพึ่งพาอาศัยหลวงพ่อฮั้ว ให้ท่านขจัดปัดเป่าสิ่งที่เป็นอัปมงคลเสนียดจังไรให้มาลายหายสิ้นจากร่างกาย และสุดท้ายขอให้ท่านพรมน้ำมนต์ ของดีวัตถุมงคลของท่านไม่ว่าจะเป็นผ้ายันต์ตะกรุดหรือเหรียญของท่านนำมาห้อยคอพกพาราธนาติดตัว ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นมีความเชื่อกันว่าเมื่อได้นำวัตถุมงคลของท่านมาบูชาพกพาก็จะ มาลายหายสิ้นในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งอัปมงคล เหรียญหรือวัตถุมงคลของท่านเป็นที่เสาะแสวงหาของศิษยานุศิษย์และบุคคลที่เคารพนับถือทั้งจังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียง เหรียญปั๊มรุ่นแรกปีพ.ศ. 2461 มี2บล็อกด้วยกันซึ่งเป็นเหรียญยุคเก่าที่น่าสนใจเหรียญทั้ง2บล็อกนี้เป็นเหรียญรูปไข่รูปท่านครึ่งองค์มีลักษณะคล้ายกันแตกต่างในรายละเอียด ด้านหลังเล็กน้อยนิยมทั้ง2บล็อก ส่วนเหรียญอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกในงานศพปีพ.ศ. 2466 แต่ได้รับความ นิยม เหรียญรุ่นแรกปีพ.ศ. 2461 นั้นมีประสบการณ์เล่าขานกันมาบางท่านว่าดีทางแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันชาตรีบางท่านก็ว่าดีทางด้านเมตตาคุ้มครองป้องกันให้ปลอดภัยในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางรถหรือทางเรือ เหรียญรุ่นแรกปีพ.ศ. 2461 ทั้ง2บล็อกด้านหน้าและด้านหลังพร้อมทั้งเหรียญที่ระลึกงานศพปีพ.ศ. 2466 ปัจจุบันเหรียญรุ่นแรกสวยๆราคาเล่นหาต้องอยู่ที่5หลักขึ้นไปนะครับนี่เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อฮั้วหรือหลวงพ่อฮั้วแล้วแต่ศิษย์จะเรียกชื่อท่านนะครับเนี่ยครับนะเป็นวัตถุมงคลยอดนิยมที่นักสะสมนิยมเล่นหานะครับจากเรื่องของ เหรียญดังเหรียญดีของราชบุรีมาที่วัตถุมงคล ที่กำลังได้รับความนิยมในขณะนี้นะครับพระกริ่งพญาลาหู มีกระแสถามหากันอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับพระกริ่ง พญาลาหูนะครับนี่ครับนะพระกริ่งพญาลาหู ก้นอุดผงฝังตะกรุดสาลิกา ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม พ.ศ. 2558 หลวงพ่อจรพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดบุญยฤทธิ์ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาได้กำหนดฤกษ์มหามงคลเททองหล่อพระกิ่งพญาราหูรุ่นบุญยฤทธิ์เจ้าสัวรับทรัพย์ชนวนมวลสารอักขระ ยันพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง9รูปนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกณมณฑลพิธีวัดบุญยฤทธิ์จังหวัดนครราชสีมาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกเมื่อวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2558 ณ อุโบสถวัดบุญยฤทธิ์ เนื้อรุ่นนี้สวยมากรายการจัดสร้างมีเนื้ออะไรกันบ้างมาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับรายการที่จัดสร้างพระกริ่งพญาราหูรุ่นบุญยฤทธิ์เจ้าสัวรับทรัพย์ประกอบด้วย 1. เนื้อทองคำสร้างจำนวน 9 องค์ 2. เนื้อเงินก้นเงินสร้างจำนวน 99 องค์ 3. เนื้อนวะเทดินไทยสร้างจำนวน 199 องค์ 4. เนื้อนวะเต็มสูตรสร้างจำนวน 299 องค์ 5. เนื้อทองชนวนพิเศษอุดผงที่แตกหักจากพระขุนแผนสะดุ้งมารกับพายชุมพลผงจากตะกรุดดับเดือนดับตะวันและผงพุทธคุณว่าน108สร้างจำนวน 499 องค์ 6. เนื้อชนวนเก่าผิวเดิมสร้างจำนวน 1,999 องค์ 7. พยัญพญาราหู2แบบสร้างจำนวนอย่างละ 999 ผืน สำหรับพระกิ่งพญาราหูก้นอุดผงฝังตะกรุดสาริกา ตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทนะครับนะถ้าใครสนใจลองสอบถามคุณแดงเอกคัมภีร์ดูนะครับว่ายังมีให้บูชาหรือเปล่าส่วนรูปที่ผมมานำมาให้ดูเนี่ย นำไปเลี่ยมนะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับระบบการเลี่ยมของช่างนะทำได้สวยมากการเลี่ยมพลาสติกเนี่ยนะครับการเลี่ยมพลาสติกเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือว่านะบางทีนะสมัยเมื่อก่อนนะเขาทำตลับนะพระผงเนี่ยเวลาที่นะแขวนน้ำเข้าโอ้พระองค์พระเสียหายนะครับเดี๋ยวนี้เขาเลี่ยมพลาสติกเนี่ยเลี่ยมปิดกันน้ำอย่างดีแล้วจะเลี่ยมทองก็มาจับขอบเอานะก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะใครสนใจก็ลองดูนะครับพระกริ่ง เป็นพระที่ได้รับความนิยมของหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา มาเรื่องของฆราวาสจอมขมังเวทหน่อยนะครับนะท่านนี้เนี่ยมีชื่อเสียงจริงๆนะครับเขาบอกขอให้เกิดแรงบันดาลในจิตขอให้พิสดารในใจวิชาพระเวทวิเศษสุดสาย อาจารย์ฟ้อนดีสว่างนะสำนักอาจารย์ติ๊กบ้านโป่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ก่อนถึงวันงานนะครับอาจารย์ติ๊กเนี่ยเริ่มจารอักขระยันต์ที่ด้านหลังของขุนแผนประสบเนตร63ทุกองค์ต้องผ่านมือของอาจารย์ติ๊กเข้มขลังตามตำรับแน่นอนนะครับไปดูรูปหน่อยนะครับอาจารย์ติ๊ก นะครับศิษย์นะนี่ครับอาจารย์ฟ้อนดีสว่างนะชนวนมวลสารต่างๆของรุ่นนี้นะครับผงรูปหล่อรุ่นแรกปี 43 สีผึ้งประสบเนตรสีผึ้งว่านดอกทองว่านเครือเขาหลงว่านดอกทองว่าน สาวหลงนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์ทั้งนั้นเลยนะครับสมเด็จปี 2507 ของหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยที่แตกหักผงวัดยวดผงปัทมังหลวงตาเผือดวัดมะกอกผงอิทธิเจ ฤาษีผงเก่าที่มีผสมอัฐิอาจารย์ฟ้อนปี 2547 ผงขุนแผนหลวงปู่มีหรือหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยรุ่นแรกผงมั่งมีสีสุข หลวงพ่อมีวัดมารวิชัยผงอาจารย์คงผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนดินสุโขทัยผงนเรศวรผงดอกบัว ดอกดาวเรืองในงานครูงานไหว้ครูทุกปีผงว่านน้ำมัน15ค่ำเดือน12ชุด ขุนแผนประสบเนตร63รายการที่ 4.1 ยอดเต็มไปแล้วรายการที่ 4.2 ฝัง ล็อกเก็ต จองบูชา499บาทรายการที่ 4.3 สีทอง ฝังแม่เป๋อจองบูชา199บาทตามฤกษ์ที่อาจารย์ติ๊กได้แจ้งวันทำพิธีปลุก วัตถุมงคลรุ่นเจริญลาภ63วันพุธที่15กรกฎาคมพ.ศ. 2563 ณสำนักอาจารย์ติ๊กบ้านโป่งราชบุรีนี่ครับก็เป็นงานของฆราวาสจอมขมังเวทนะครับนะถ้าใครสนใจนะอยากมีไว้บูชาก็ลองสอบถามกันดูนะครับนะไม่รู้ว่าทางคุณแดงมีรุ่นนี้มาให้บูชาหรือเปล่านะครับถ้าใครที่ติดต่อบูชากับร้านพระเครื่องแดงเอกคัมภีร์ก็ลองสอบถามดูนะครับ มาที่เรื่องที่เราจะพูดวันนี้นะครับเดี๋ยวผมนะรวมเลยนะรวมภาพเลยทีเดียวนะครับมาดูฮะนะมาไล่เรียงกันนะครับเอารูปร่างก่อนนะครับเจิมรถให้ศิษย์ฮะพระอาจารย์มหาต่อธรรมรังสีพระคณาจารย์ชื่อดังคณะหกวัดพระนารายณ์มหาราชจังหวัดนครราชสีมาเจิมรถป้ายแดงให้ศิษย์เมตตาเจิมรถให้ศิษย์พร้อมให้พรขอจงเจริญด้วยเงินทองโชคลาภสาธุนี่ครับนะส่วนด้านบนฮะด้านบนนะครับมาดูไล่เรียงกันเลยนะครับเป็น นะเป็นไอ้ไข่ฮะนะไอ้ไข่เริ่มจากไอ้ไข่รูปหล่อลอยองค์ไอ้ไข่กายสิทธิ์ฐานภูเขารุ่นแรกเป็นแบบลุ้นโชคนะครับเขาบอกว่ายอดใกล้เต็มหรือยอดเต็มไปแล้วก็ไม่รู้นะครับนะไอ้นะรุ่นนี้นี่เขานิยมมากๆเหมือนกันนะครับเห็นแล้วก็แห่สั่งจองกันนะครับมาที่นะถัดมานะครับเป็น นะไอ้ไข่ปลดหนี้ครับนะของวัดสนนะ ราชนครศรีธรรมราชนะครับขนาดบูชานะครับขนาดบูชานะนี่ฮะไอ้ไข่นะฮะไอ้ไข่ของวัด
ครับนี่ครับ
สนนะครับวัดสนนครศรีธรรมราชขนาดบูชาเนื้อทองเหลืองลงยาราชาวดี นั่งบนกองเงินกองทองขนาดสูง7นิ้วสร้างจำนวน 1,000 องค์ราคาสั่งจองเบานะครับองค์ละ 2,599 บาทเท่านั้นท่านใดที่สนใจสั่งจองก็นะฮะสั่งจองกันได้นะครับอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยนะเจ้าสัวนะครับไอ้ไข่เจ้าสัวพันล้านนะครับอันนี้ก็เปิดสั่งจองเป็นของพระอาจารย์มหาต่อนะครับวัดพระนารายณ์มหาราช นครราชสีมาคณะ6ก็สนใจสั่งจองได้รุ่นนี้ส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างลงมาเป็นพระขุนแผนผงกระดูกผีรุ่นแรกหลวงพ่อพุธวัดโคกสวายจังหวัดนครราชสีมานำเลิกนะครับสีเขียวปิดทองคำแท้งดงามนะครับถ้าใครยังไม่มีก็ลองสอบถามดูนะครับนะหาสะสมกันได้ส่วนพระปิดตานะครับพระปิดตาเป็นพระปิดตาจานมือ นะรุ่นแก้วสารพัดนึกหลวงปู่แก้วธรรมทินโนวัดอัมพวันอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่ฮะนะครับเป็นสุดยอดวัตถุมงคลที่ น่ามีไว้บูชาจริงๆนะครับนี่ครับนะผมไล่เลียงแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นให้ท่านได้เห็นท่านจะได้ติดตามข่าวสารนะครับว่ารุ่นไหนน่าสนใจน่ามีไว้บูชากันบ้างนะครับนะไปดูนะเรื่องราวของหลวงปู่ทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองหน่อยนะครับนะหลวงปู่ทองดำนะครับนะพระก้าวหน้าตอนนี้คืบหน้าไปมากแล้วนะครับใครอยากร่วมบุญกับหลวงปู่ทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองก็ไปร่วมบุญกันได้นะครับนะอานิสงส์ผลบุญนะสร้างพระก้าวหน้าท่านจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วก็นะเรื่องของการเงินการทองนะครับนะใช้จ่ายคล่องมือเพราะว่าได้ร่วมบุญพระก้าวหน้านะครับนี่ฮะนะก้าวหน้ามหาเศรษฐีนะครับนะของวัด หลวงปู่ทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองจังหวัดลพบุรีพูดถึงหลวงปู่ทองดำนี่ผมเคยนำประวัติมาพูดคุยกับท่านในรายการแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับจะไปเที่ยวที่วัดไปขอบารมีหลวงปู่ทองดำก็ได้เลยนะครับที่นี่มีถ้ำนะเขาเรียกว่าถ้ำตะเพียนทองนะครับผมไม่รู้ว่าท่านเคยไปไหมนะวัดแห่งนี้นะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเพียงสำนักสงฆ์นะครับทำเลดีมากทำเลวัดนะครับวัดเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าส่วนด้านหลังเป็นภูเขาเขาเรียกว่าหลังพิงนะพิงภูเขานะพอถัดไปหน่อยก็จะมีนะจะมีอุโบสถนะครับมีโบสถ์อยู่นะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสำนักสงฆ์ธรรมดาหลวงปู่ทองดำท่านไปปักกฎอยู่นะครับแล้วก็มีนิมิตว่ามีถ้ำอยู่ภายในตอนแรกไม่มีนะครับไม่มีใครรู้หรอกว่าที่นั่นมีถ้ำแล้วก็หลวงปู่ก็ไม่รู้จนนะท่านนิมิตไปว่ามีถ้ำเพราะว่าเจ้าแม่ตะเพียนทองเนี่ยมาเข้าในนิมิตนะว่ามีถ้ำท่านก็เลยนะปีนขึ้นไปเมื่อก่อนเนี่ยท่านอยู่เนี่ยสมัยนั้นท่านยังหนุ่มๆนะครับแข็งแรงท่านปีนขึ้นไปนะแล้วท่านก็ไปดูว่านะมีทางเข้าตรงไหนอย่างไรปรากฏว่ามีนะครับเดินขึ้นไปด้านบนจะมีปล่องนะปล่องใหญ่ด้านล่างเป็นช่องนะครับแล้วก็เป็นถ้ำท่านลงนะใช้เถาวัลย์เนี่ยโรยตัวลงไปแล้วก็เข้าไปดูด้านในแล้วก็เห็นว่าด้านในเนี่ยใช้ในการปฏิบัติธรรมได้ ก็เลยนำนะขึ้นนะจากนั้นเนี่ยขึ้นมาก็นำเรื่องราวมาปรึกษากับญาติโยมชาวบ้าน นะก็มีการทำพิธีระเบิดปากถ้ำนะระเบิดปากถ้ำเพื่อให้เข้าไปภายในถ้ำได้นะแล้วก็พอเข้าไปก็เจอหินนะฮะเจอหินคล้ายกับรูปปลาตะเพียนทองก็เลยเรียกว่าถ้ำตะเพียนทองนะครับแล้วก็มีเจ้าแม่ตะเพียนทองตอนนี้เขาเอาหินก้อนนี้ออกมาไว้ด้านนอกแล้วก็ทำบ่อให้นะครับแล้วก็มีปลาตะเพียนซึ่งเป็นหินเนี่ยอยู่ในน้ำนี่คือที่ไปที่มาของวัดถ้ำตะเพียนทองถ้าใครได้มีโอกาสก็ไปกราบนมัสการขอพรหลวงปู่ทองดำแล้วก็ไปเที่ยวชมถ้ำตะเพียนทองนอกจากนี้ก็ยังขอพรกับเจ้าแม่ตะเพียนทองได้ด้วยนะครับ นะฮะมาถึงเรื่องนี้ครับนะเรื่องสุดท้ายของวันนี้ที่ผมจะพูดถึงนะครับมีดหมอฮะ นะมีดหมอนะฮะอันเนี้ยถ้าท่านเห็นนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดก่อนนะฮะเหรียญหลวงปู่ทวดหลังไอ้ไข่ของวัดเสมาเมืองรุ่นนี้เนี่ยผ่านการเสกเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วแล้วก็เปิดให้บูชาแล้วนี่เขาคุณแดงเขานำไปเลี่ยมนะเลี่ยมพลาสติกเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเลี่ยมดีท่านเห็นไหมใสกิ๊กเลยนะสวยงามทีเดียวนะเลี่ยมแค่นี้ก็ขึ้นคอได้แล้วนะครับส่วนอีกนะอีกภาพหนึ่งเป็นมีดเทพสัตตาเสาห้าพารวยนะครับนะรุ่นนี้นะของหลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาหลวงพ่อทองนี่เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังวัตถุมงคลของท่านหลายรุ่นนะได้รับความนิยมนะครับนะศาสตราวุธเทพนะครับศาสตราวุธเสาห้าพารวยท่านจะเห็นนะบนด้ามมีดจะมีท้าวเวสนะท้าวเวสสุวรรณอยู่นะครับนะเป็นการนะลงด้วยมืออันเนี้ยนะครับนะก็งดงามทีเดียวเปิดให้สั่งจองอยู่ใครสนใจก็สั่งจองกันได้ตามศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไปนะครับท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับท่านสามารถจะติดตามรายการได้อย่างนี้นะครับทางเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews แล้วก็ YouTube Kampeenews นะท้ายนี้นะครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับอย่าลืมกดนะครับสนับสนุนในเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews แล้วอย่าลืมกดติดตามใน YouTube Kampeenews กด Subscribe นะกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาด คลิปดีๆอย่างนี้วันนี้กราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ